เอ่อทาง YouTube เพิ่นให้ช่องของเฮาสองคนเนี่ย เอ่อขายของได้พี่น้อง
สร้างได้หลายๆจ้ะ
ขายของได้ที่นี่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สาวลาวจ้า
บ่าวไทยครับช่องเฮาขออนุญาตบ่ให้พี่น้องคอมเมนต์แปะลิงก์เว็บพนันด้วยครับเด้อขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ทันกินเหล้า
ยังไม่ทันกินเหล้า ก็แหง
สวัสดีครับพี่น้องสบายดีครับ
สวัสดีจ้า สบายดีจ้าน้องบีสาวลาวจ้า
บ่าวไทยไพศาลครับเยอะเริ่มคล่องแล้วเอิ้นบ่ซื้อเริ่มคล่องแล้ว สวัสดี
บ่าวไทยไป
พี่น้องวันพฤหัสบดีครับวันที่หกมีนาคมครับ อากาศเป็นยังไงพี่น้องทั้งผลฮ้อนบ่ครับ ชุดฮ้อน
ทางนี้หอนแห้งพี่น้อง
ว่านี่ขอบคุณทุกการรับชมครับขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับว่ามีพี่น้องติดตามประมาณยี่สิบสองคนเมื่อวานขอบคุณครับขอบคุณครับเราพยายามสร้างคลิปทำคลิปขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่น้องได้ไล่ครับมื้อนี้มีคลิปนักลงสาวเรามื้อนี้เห็นมาจากตั้งตารอคอยแห้งสาวเราน้องบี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 
ทำไม <laughs> ก็มื้อนี้บ่คลิปไปวัดบ่
อืมคลิปน้ำเรื่อง
พี่น้องมื้อนี้ก็สิมีคลิปที่ว่า อ่าน้องบีกับบ่าวไพศาลเพิ่นตั้งใจไปถ่ายแฮงพี่น้องอยู่วัดจ้ะพี่น้องฝากพี่น้อง เบิ่งแหน่เด้อจ้ามื้อนี้ลง
ติดตาม
แม่นอ่าลงประมาณบ่ายสามโมงครึ่งพี่น้องฝากพี่น้องเข้าไปเบิ่งแหน่เด้อจ้า
เป็นคลิปวันนี้พาพากันไป เอ่อไปขอนี่แม่นบอก
ไปขอหวยบ่
บ่แม่นไปขอพรขอดวง ให้ช่องเฮา YouTube ให้มีคนติดตามแล้วก็มีพี่น้องคอย support บ่ได้ไปบนเนาะไปทำบุญเนาะ
ไปทำบุญ
ไปทำบุญไปทำบุญพี่น้องไปทำบุญ ครับก็เลยถือกองผ้า มาถ่ายคลิปคลิปบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งฝากไว้ด้วยครับพี่น้องมื้อนี้ บ่ายสามโมงครึ่งนะครับ อ่าน้องบีครับ กับบ่าวไทยไพศาล ไปวัดคลิปมื้อนี้นะครับเพราะว่าเฮาลงทุก อี พี อยู่แล้วทุกวันนะครับลงทุกทุกมื้อ บ่ายสามโมงครึ่งนะครับฝากพี่น้องติดตามกดติดตาม Subscribe เออนี่อีกอย่างหนึ่ง เมื่อวานนี่ครับทาง YouTube แจ้งมา ส่องสาราบ่าวไทยในไพศาล เมื่อวานเนี่ยแจ้งมาฝากพี่น้องด้วยครับเด้อ เออทาง YouTube เพิ่น ให้ส่อง ของเฮาสองคนเนี่ย เอ่อ ขายของได้พี่น้อง
สร้างรายได้หลายจ้ะ
ขายของได้ที่นี่ เอ่อฝากพี่น้องซอยลองเบิ่งลองลองพี่น้องซอยเนี่ยเอ่อเดี๋ยวคลิปเนี่ย ผมสิ แปะลิงก์สินค้าไปทุ่งเทาราคาสิบบาท ราคาสิบราคามันมีราคาถือพี่น้องเป็นเป็นของ Shopee เพื่อให้เอาสินค้าจาก Shopee มาแปะลงในช่องมาขายเพื่อเป็นรายได้อีกทางหนึ่งพี่น้อง รบกวนพี่น้องลองกด สั่งซื้อเบิ่งเพราะว่าสินค้าที่ ผมสิเอาเสียลงก็คือเป็นถุงเท้ามันกับเป็นถุงเท้านักเรียนเป็นถุงเท้าใส่ในออฟฟิศนะครับเป็นถุงเท้า สั้นๆนะครับราคามีเก้าบาทกับราคาสิบบาท รบกวนพี่น้องซอย support นะครับลองกดสั่งซื้อลองเบิ่งว่า สิเป็นแบบไรเพราะว่าเมื่อวาน YouTube ก็เพิ่งแจ้งมา ว่า ในการที่เราทำคลิปเนี่ยอยากให้ช่องเฮาเนี่ย ได้รับ รายจ่ายเอ้ยรายได้ในในช่องก็คือสามารถนำสินค้า มาแปะเพื่อให้พี่น้องที่ติดตามรับชมเนี่ย ซอย support และคอยซื้อได้พี่น้องฝากพี่น้องนำด้วยครับ ผมสิเอาอย่างที่มันจำเป็นในชีวิตนี่แหละผมว่าอย่างยาสีฟัน หรือว่าแปรงสีฟันอย่างนี้แหละครับ มาลงขายเพราะว่าเป็นสินค้าที่หลักบ่ถึงร้อยหลักสิบบาท ครับพี่น้องสิเอามาแปะลงในซอง เพื่อให้พี่น้องซอย ซอยซื้อเพราะว่า ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่จำจำเป็นในชีวิตนะผมมองว่า ผมจะบ่ได้เอาสินค้า แต่ว่าแค่มันพี่น้อง ลองคอมเมนต์เบิ่งว่าพี่น้องจะได้อีหยัง สมมติว่าพี่น้องสนใจอีหยังที่หาบ่ได้พี่น้อง เอาบอกบอกคอมเมนต์มาได้ครับเพราะว่า ในสินค้าที่เขาเจ้าลงไว้มีเบิดครับพี่น้องมีฮอดเครื่องซักผ้ามีฮอด มีผู้ยางเขาเนี่ยทีวีทีวีพัดลมตู้เย็น เครื่องซักผ้า มีมีเบิดครับอุปกรณ์พี่น้อง กะพี่น้องครับแม่น จะได้อีหยังกะ ลองคอมเมนต์มาบางทีผมก็สิไป เอาลิงก์มาลงให้พี่น้องเพราะว่าในในการขายเพิ่นก็สิมีส่วนเขาเรียกว่าค่าค่าคอมมั้งน่าจะเป็นค่าคอมพี่น้อง หลักนี่แหละหลักหกเจ็ดบาทนี่แหละครับพี่น้อง ฝากพี่น้องด้วยครับเรื่องผมว่า YouTube เพิ่งแจ้งมาครับผมเห็นผมก็บ่เข้าใจผมก็เลยไปหาข้อมูลว่ามันคืออีหยังอ๋อ เพื่อเพิ่นเพื่อในสองเฮาเนี่ยหารายได้เพิ่ม ในการเอาสินค้ามาลง ผมเองก็มองว่าสินค้าที่ผมเสียมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้สั่งกันเนี่ยผมก็ว่าจะเอาราคาที่เป็นของใส่ในชีวิตประจำวันพี่น้องผมก็สิเอาละสินค้าพวกนั้นมาแปะไว้เพื่อบางทีพี่น้องอาจจะน้ำปลาเบิดมีดมีดในครัวเบิดอย่างเงี้ยแหละผมจะเอาลงของส่วนมาใส่ว่า สำหรับให้เองค่ะมองเห็นในส่วนกันไปเป็นพวก คัตเติ้ลบัตปั่นหูสิบางทีก็ เลือบยาสีฟันจะสิบางทีมันก็เบิด ก็เสียมาลงไป เป็นในการใส่ชีวิต ประจำวันเนี่ยนะครับสินค้าที่เอามาลงไว้แต่ว่าถ้าเป็นพี่น้อง เอ่อสนใจว่าจะได้อีหยังอีหลีนี่แหละครับก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งกับเพราะว่าสินค้าเขาเจ้ามันหลายอีหลี เมื่อวานผมไปไล่เบิ่งโอ้มีเบิดพี่น้องมีเบิดอีหลี มีเบิดเลย <laughs> มีกีตงกีตาร์อิหยังมีเบิดเลยพี่น้องมีเบิดอีหลีนาฬิกาแพงๆก็มีเบิด แต่ว่าผมสิบ่เอาลงซุ่มราคาสูงผมจะเอา สินสินค้าที่เป็นใส่ในชีวิตประจำวันพี่น้องมาแปะให้พี่น้องซอย support ซอยกด ซอยกดสั่งซื้อนะครับในราคาเก้าบาทสิบบาทนี่แหละพี่น้องถือว่าเป็นกำลังใจให้ซองเฮา อ่าสำหรับมื้อนี้วันวันที่หกแล้วเดี๋ยวมีหน้าเป็นไดมีแผนสิไปไสบ่
บ่มีจ้า
อืม คือจังว่าอยู่สั่น
หยัง
อืม บอกพี่น้องไปเลย
สิไปไส
อืม เอาพี่น้องลืมแล้ว บ่เป็นหยังเดี๋ยวมันเกิดออกเองเนาะ
จักสิไปไสพี่น้องเดือนบ่แม่นมีบ่บ่ได้ไปไสหรอก บ่ได้ไปไส
สิไปหา หาญาติบ่าวไทยพี่น้องคอมเมนต์มาว่าอยากให้ เอ่อบ่าวไทยพาสาวลาวไป กินข้าวไป หาญาติบ่าวไทยแหน่เพิ่นว่า ครับวันอาทิตย์นี้ก็ เพราะว่าหลายหลายอาทิตย์กับสองอาทิตย์แล้วบ่ได้ไป วันอาทิตย์นี้ก็สิไปพี่น้องครับไปเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งไปไสไปหม่องใดก็เก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งแต่ว่ามื้อนี้ฝากพี่น้องครับ วันนี้เลยวันที่หกนะครับเป็น อี พี ที่ อาจจะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสามครับน่าจะเจ็ดสิบสาม ไก่ได้พี่น้องนึงเนาะ อี พี แรกครับไก่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ ผมตัด ต่อ intro ใหม่ นะครับเพื่อจะลง หลังจากเฮาตอนแรกเฮาตั้งเป้าไว้หนึ่งร้อย อี พี แล้วครับเนาะเพื่อเป็นการฝึก ฝึกทายฝึกเว้าฝึกคุย กับพี่น้องนี่แหละหนึ่งร้อย อี พี แรก ทีนี้หลังจากหนึ่งร้อย อี พี ปุ๊บ เฮาก็สิมองเส้นทางในการทำช่องว่าเขาจะไปลักษณะแบบไหนและถ่ายคลิปประมาณแบบใดหลังจากหนึ่งร้อย อี พี แรกพี่น้อง ตอนนี้ก็ผมก็เฮ็ด intro คลิป หนึ่งร้อยหนึ่งใหม่เพื่อพี่น้องที่ติดตามบ่เบื่อแล้วก็เบิ่งเป็น อี พี มันเป็นถือว่าเป็นสัญลักษณ์พี่น้องว่า อี พี ที่หนึ่งร้อยเป็นแบบนี้ แล้วก็ที่นี่ อี พี ที่หนึ่งร้อยเป็นต้นไปถึงสองร้อยจะเป็น อี พี ตัวนี้ครับพี่น้องเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องของสองพี่น้องที่ติดตามมาตั้งแต่ตอนแรกก็จะได้รู้ว่าอ๋อตั้งแต่พูนสมัยพุ่น <laughs> หัดทายกันจังสี่พี่น้องคือการเดินทางไปนำกันพี่น้องอ่ะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้พี่น้องสวัสดีวันพฤหัสบดีวันที่หกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องพอคลิปเฮาอยู่หมองใดเจอคลิปเฮาอยู่เวลาใดก็ซอยคอมเมนต์บอกในเด้อพี่น้องเด้ออากาศทั้งพุ่นเป็นไดฮ้อนบ่ฝากคอมเมนต์นำครับพี่น้องคลิปนี้ก็มีปันเนาะ
จ้ะ
มีความสุขมากๆครับพี่น้องสวัสดีครับสบายดีครับสวัสดีครับ